สวัสดีค่ะชาวบริส วันนี้พี่จะมาดูชาวธาตุน้ำกันเนาะกรกฎพิจิกมีนนะคะว่า ความรักของคุณเป็นอย่างไร ในช่วงตั้งแต่ วัยรุ่นวัยทำงานวัยผู้ใหญ่แบ่งเป็น3ภาคเนาะดังนั้นเรามาดูกันว่าชาวกรกฎพิจิกมีนชาวธาตุน้ำ คุณมีความรักแบบไหนในช่วงวัยรุ่นมาเริ่มกันเลย วัยรุ่นเหรอ ดูตามไพ่แล้วเนี่ยนะ Firework เข้าใจใช่ไหม ก็คือมันเป็นรักที่สวยงามแป๊บเดียวแล้วหายไป ก็คือ puppy love อะเนาะประมาณนั้นน่ะรักแบบเด็กๆคือรักแบบ คือบางครั้งคุณรักคนที่หน้าตาเหมือนลุ่มหลงอะ สวยหล่อ แค่นั้น เข้าใจปะเพราะยังด้วยความเป็นเด็ก เนาะ แล้วก็อาจจะมีรักเขาข้างเดียวแอบรักหรือเป็นพวกรักเพศเดียวกันชายรักชายหญิงรักหญิง บางทียังไม่รู้ตัวตน แบบว่ารู้แต่ว่าต้องแอบไงเข้าใจคำนี้ป่ะ ดังนั้นจะเป็นรักแบบลุ่มหลงซะส่วนใหญ่ดังนั้น มันเป็นโอกาสสูงอะเนาะที่จะผิดพลาดจะไม่สมหวัง นะคะ ผิดพลาดเยอะเข้าใจเนาะทุกคนคงเข้าใจ ประมาณนี้ <coughs> รักวัยรุ่น แล้วก็อย่างที่บอกอะนะชายรักชายหญิงรักหญิง แอบแอบซ่อนๆเข้าใจใช่ปะรักลุ่มหลงนะช่วงวัยรุ่น เป็นพลุ แป๊บเดียวจางหายนะคะ ชาวธาตุน้ำแล้วก็คุณเป็นคนที่แบบ ชอบความรักมากอะธาตุน้ำมันจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วด้วยจะยิ่งลุ่มหลงง่ายด้วยนะคะ ตรงนี้ก็อยากให้ระวังนิดนึง อย่าลุ่มหลงอะไรเยอะมันก็จะเสียใจเยอะนะคะมาดูช่วงวัยทำงานกันเนาะ วัยทำงานเนี่ย นะ คุณก็ยังรู้สึกว่าความรักมันเป็นสิ่งจำเป็นของตัวเองมากเห็นปะเป็นคนที่ชอบไง คือตอนนี้ยิ่งอยากได้อยากหาความรักเลย ยิ่งวัยทำงานเนาะอยากมีนะคะซึ่งบางคน ได้รักที่ดีเพราะมีความคิดที่ดี ถ้าคุณเป็นคนที่คิดดีทำดีจะได้รักที่ดีนะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ ช่วงวัยทำงานเจอความรักได้ ถ้ามีจิตใจมีเมตตามีน้ำใจ เป็นคนดี นะคุณจะได้ ตามความคิดนั้น เหมือน ในใจอยากได้อะไรจะได้สิ่งนั้นน่ะถ้าคนตอนเนี้ยนะ เหมือนคิดยังไงได้อย่างนั้นเข้าใจปะดังนั้นถ้าคิดดี คิดดีคิดจิตใจดีมีเมตตามีความรักที่ดีให้กับคนอื่นคุณจะได้สิ่งนั้นแต่ถ้าคุณรักในทางที่ผิด รัก ไปรักมือไปรักแอบรักคนอื่นโดยที่เขามีเจ้าของอะไรอย่างเงี้ย คุณจะเสียใจผิดหวัง เพราะว่าเป็นรักแบบหลบๆซ่อนๆตรงเนี้ยมี ถ้าคุณยังมัว ลุ่มหลงแบบที่บอกไงชาวธาตุน้ำจะเป็นคนลุ่มหลงตั้งแต่วัยรุ่นเห็นปะ คุณจะลุ่มหลงมาก แบบว่ารักใครที่หน้าตาน่ะ หรือว่ารักแล้วแบบหัวปักหัวปั๊มไม่คิดถึงความดีความถูกต้องอะไรประมาณเนี้ย คุณจะผิดหวัง ดังนั้นให้ระวังให้ทำตัวให้ดีนะพี่ถึงได้บอกว่าถ้ารักในทางที่ดีคุณจะได้สิ่งนั้นแต่ถ้าไม่ดีเนี่ย ไม่ดีเลยผิดหวังอกหักพัง เจ็บ จริงๆอันนี้พูดเลยนะดังนั้นต้องเตือนใจตัวเอง คิดรักใครต้องรัก ให้ถูกต้องนะคะเป็นห่วงนะชาวธาตุน้ำ ต้องทำใจจิตใจให้ดีให้นิ่ง รู้ว่าความรักมันเป็นสิ่งจำเป็นรู้ว่าสิ่ง คือคุณต้องการความรักแต่ว่าไม่ใช่โหยหามันจนเกินไป จนไปรักในทางที่ผิดนะอยากให้เตือนตรงนี้นิดนึง นะมันงั้นมาดูกันว่า พอเป็นช่วงวัยทำงานจะเป็นยังไงไอ้วัยผู้ใหญ่เมื่อกี้วัยทำงานแล้วใช่ไหม ถ้าวัยผู้ใหญ่ คุณต้องยอมจำนนยอมจำนนหมายความว่าไงถ้าคุณทำผิดในช่วงวัยทำงานคุณจะเจอ บาปเคราะห์ บาปเคราะห์ในที่นี้คือคุณจะไม่สามารถมีครอบครัวได้คุณต้อง อยู่คนเดียว นะคะ ประมาณนั้น แล้วทางที่จะหมดวิบากกรรมคือต้อง สันโดษไปเลยคือ ครึ่งพระพุทธศาสนาไปเลย หรือแสวงหาทางธรรม คุณถึงจะหลุดพ้นได้ แต่ถ้าบางคนที่พี่บอกไงถ้ารักในทางที่ดี คุณมีความรักที่ดีค่ะตรงเนี้ยไพ่มันก็บอก คุณจะได้ความรักที่ดียั่งยืนด้วย มันดีตั้งแต่วัยรุ่นไอ้วัยทำงานมาเลยไง ถ้ารักดีก็จะได้รักดีมาเรื่อยมาจนจบชีวิต ตั้งแต่วัยทำงานนะแต่ถ้าวัยทำงานคุณเลือกทางไม่ดี จบไม่สวย ตั้งแต่วัยทำงานเช่นกันมันจะยิ่งทุกข์หนักมายิ่งวัยผู้ใหญ่ คุณจะเจอวิบากนะคะ จนคุณต้องหาทางหลุดพ้นโดยไปปลีกวิเวกออกไป ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น เพราะว่าคุณจะไม่มีครอบครัว คุณต้องอยู่คนเดียวอะ่ะ แบบเศร้าเลยนะ มันเศร้าแล้วมันเครียดถูกปะล่ะ วิบากตรงนั้นมันแรง ถ้ายังไปแย่งของใครเขาอะ มันแรงนะ มันไม่ต้องชาติหน้าหรอกชาตินี้เจอจริงๆ แล้วทำอะไรมันจะไม่ดีเลยสักเรื่องหนึ่ง จะเจอแต่ปัญหาอุปสรรคนะคะ แต่ถ้าคุณอยู่คนเดียวหลุดพ้นได้ คุณจะเจอทางออก แต่อย่างที่บอก ถ้าทำรักที่ดีคุณก็ไม่มีปัญหา เนาะ แต่ถ้าทำรักไม่ดีตั้งแต่วัยทำงานนะคะ ก็อยากให้หยุดตรงนั้น ถ้าหยุดได้คุณจะได้เกิดใหม่ ก็คือคุณก็จะได้เบาลง ความทุกข์ก็จะได้หมด ได้เบาลงนะ พี่ก็อยากให้มาพึ่งพระพุทธศาสนา จะดีที่สุด หรือตอนนี้ถ้าคุณรู้ตัวก่อนนะ พี่ว่าข้อผิดศีลข้อ3เนาะ มันไม่ได้นะคะ ก็อยากฝากเตือนน้องๆด้วยทุกคนเนาะ อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็อยากให้ชาวธาตุน้ำมีความรักที่ดีกันทุกคนเนาะ สุขสมหวัง และฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ